เจริญพร เนื่องด้วยวันปีใหม่ เป็นการอวยพรให้กับชาวนาถะนะ ปีใหม่ ปีเก่า จริงๆแล้วก็แค่เป็นประเพณี ความสำคัญนั้น จะปีใหม่ปีเก่า ไม่ได้ทำให้เราดีขึ้น ฉะนั้นปีใหม่ปีเก่าไม่ได้สำคัญอะไรแต่เราก็ถือว่าขอให้โชคดีในวันปีใหม่ ฉะนั้นเราเมื่อมีปีใหม่ขึ้น เราต้องการให้ชีวิตเราเปลี่ยนแปลง ปีใหม่เปลี่ยนไป แต่ชีวิตเรายังเหมือนเดิม ยังย้ำที่อยู่ที่เดิม ฉะนั้นผลที่จะทำให้เราเป็นคนใหม่ขึ้น เราต้องมีการพัฒนา พัฒนาจิตใจของเราให้เป็นคนใหม่ หน้าตาเก่า รูปร่างเก่า แต่ใจของเราจะเปลี่ยนไป เพราะเราฝึกนิสัยของเราให้เป็นคนใหม่ หากเรายังใช้นิสัยเดิมๆ การกระทำเดิมๆ พูดเดิมๆ มีพฤติกรรมแบบเดิมๆ เราก็เป็นคนเก่าอยู่ดี ปีใหม่ไม่ได้สำคัญ แต่หากว่าปีใหม่เปลี่ยนไป แล้วเราก็เปลี่ยนตัวของเราให้ใหม่ขึ้น จากคนที่มีโทสะราคะโมหะมาก เราก็ขัดเกลาให้เบาบางลงด้วยการอยู่กับสติ อยู่กับปัจจุบันให้มากขึ้นรู้เท่าทันจิตใจของเราเอง รู้เท่าทันการกระทำของเราเอง นั่นน่ะ เราจะเป็นคนใหม่เกิดขึ้นได้ เพราะเราเปลี่ยนตัวเราเองให้สอดคล้องกับวันปีใหม่ เจริญพร